การครับพระอาจารย์
นมัสการค่ะอาจารย์
เจริญพรคนมีโชคแนนพารวย
รวยไม่เลิกค่ะ
รวยไม่เลิก ไปจังใดมาจังใดเนาะคือมาพากันมาเวลาเก่าเวลาเดิมอีกเนาะ
มาตามคำเรียกร้องตัวครับอาจารย์
บ่ไผละเรียกร้องน่ะ
จ้าคือกันผู้ใดเรียกร้องผู้นี้
ไผละร้องเพลงเอิ้นมาหาน่ะ หึ <laughs> เอาก็แม่นตัว
บอกะ อย่างพระอาจารย์เหงาครับผมกับเขามาเยี่ยมยามถาม
บ่ คันย่านพระอาจารย์เหงาก็มื้อหน้าก็หอบผ้ามานอนพี่
ใคร
สิได้มีหมูติ
<laughs> เออ เอาก็แม่นตัวเราย่านเหงาเนาะ
กะแวะเขามาถามสารทุกข์สุขดิบซื่อนั่นล่ะครับอันคือว่า
อ๋อ
ไปไสก่อนครับมื้อนี้คือว่าเดินทางไกล
โอ้ไปสว่าง
ไปสว่าง
อำเภอสว่าง
เอา อยู่นี่มันมืดซะบ่ครับอาจารย์
สิแม่นตัวใครก็จังว่าได้ไปสว่างตัว อย่าเว้ากวนนะกับมื้อเช้านะ อย่านะอย่า
เอาครับผม
โอ้มามื้อนี้คือมุกหลายแท้วะ
โอ้ยก็ เนาะพระอาจารย์อยู่ผู้เดียวกันผมว่าหัวน้ำมวนไปเนาะครับเนาะ
เอาอย่าเว้าลีลาหลายอย่าอ้อมค้อมอาจารย์ว่าอ้อมค้อมเว้ามาตรงๆมีหยัง
ก็นี่ผมถามฟังอยู่นี่อาจารย์เอิ้นเขามาหยังนี่แหม
จักแล้วเอื้อนไปซื่อนั่นแหละมันเป็น
บ่ บ่ที่พระอาจารย์
โอ้ที่เห็นมื้อเช้านี่บ่ที่อาจารย์ฟ้าวๆนั่นบ่
แม่น แม่นแม่นครับที่ผู้ส่งฟ้า
ว่าสิเอื้อน ว่าสิ บอกแต่มื้อเช้าแต่ว่ามันติดธุระไปอำเภอไปสว่างก่อน
ครับผม
ก็เลยบอกให้เขามายามมื้อแลงน่ะ
ครับ
มันนั่น
เพิ่นมาอีก
ซุมเก่าหั่นล่ะ
น่ะเห็นบ่โอ้ยผม
อาจารย์บ่เอิ้นดอก
คันซื้อเลขคือบ่ถูกเนาะ
จังว่าน่ะบ่เอิ้นดอก
บัดไพ่คือถูกแท้
อันนั้นความฝันน่ะ อันซุ่มจำซุมมันบ่ซุมเก่าที่เอามาครั้งที่สองน่ะ เอากระดาษมาให้น่ะ
ที่มีผู้หญิงขับรถกระบะ4ประตูมาหั่นบ่ครับ
เออ จำได้บ่
จำได้ครับเพิ่นเอากระดาษมาให้เพิ่นเอา
เออ
ตัวเลขมาให้361
กับ
กับ
91น่ะ
ครับ361แล้วก็ ล่าง91แม่นบ่
เออนั่น
รอบที่แล้วที่ว่าซอเอาเป็นซองอั่งเปา
จำได้ตัว เออสีแดง
นะครับซองสีแดงมาให้ เพิ่นชุดนี้บ่ครับมาอีก
จำได้ เออมาอีกมันคือ
มา เพิ่นมาจังได๋ขับรถคันเก่าบ่ครับ
คันเก่าหั่นน่ะ
นะ
แต่ว่าคันงวดก่อนเขาบ่ได้เบิ่งทะเบียนให้เนาะ
ครับ
มาคันเก่าเขาเอากระดาษมาให้คือเก่าลงมาก็กระดาษมาให้คือเก่า
เอากระดาษมาให้อีกแล้ว
แบบนี้ เอากระดาษให้แล้ว มันมาหยังอีกเนาะซุมนี้ว่าซั่นเฮาก็กำลังอยู่ทั้งเฮ็ดกิจของอัน กวดตากอยู่นั่นน่ะ
ครับผม
ในความฝันน่ะ เขาก็มาจอดรถเขาก็ลงมามาตรการพระอาจารย์ว่าซั่นมาหยังอีกก็เลยถามว่าซั่น
ย่างลงมา
เออเขาก็จอดรถผู้เก่าคนเก่าหั่นล่ะ
คนเก่าเลยที่ย่างลงมา
เออก็ลงมาผู้เดียวคือเก่า
คนเดียวคือเก่า ม
มาหยังอีหล่าโยมว่าซั่นดอก
ครับ
คันสิอีหล่าก็บ่คือเนาะเขาก็ใหญ่เติบแล้วนะ
ครับ ครับ
มาหยังนั่นโอ้ยเอาอันนี้มาให้พระอาจารย์ค่ะว่าซั่นเอาหยังอีกว่าซั่นดอก บ่ฮู้จ้าพ่อบอกมาให้ว่าซั่น
พ่อฝากเอามาให้
พ่อฝากมาให้อีกว่าซั่น
อืม
ฝากหยังเป็นกระดาษ
เป็นซองแดงคือเก่าบ่ครับบ่ได้เป็นซองบัดนี้
บ่แม่นเป็นซองบ่ เป็นกระดาษ
เป็นกระดาษมาเลย อื
นั่นล่ะ
ม
มันคือเอามาให้รู้แท้ว่าซั่นดอก
ครับ
ก็ที่แรกว่าสิบ่รับนั่นล่ะ ตอนนี้พ่อบอกต้องให้อาจารย์รับให้ได้
ให้อาจารย์รับให้ได้ย้ำมาพร้อม
ก็เลยรับอ๋อรับก็รับก็เลยรับปั๊บ ตอนนี้รับพอดีรับของเขาแล้วเขาก็เลยว่าถ้างั้นนั่น หนูลากลับนี่จ้าว่าซั่น
ครับ
พอดีเขาย่างไปเฮาก็เลยว่าว้ายเปิดมันก็น่ากระดาษอีกก็เรียกว่าซั่น
ครับ
เปิดออกมาปั๊บ มันในกระดาษที่เขาเขียนมา
ครับ
เขาจะเขียนว่า ของแท้บนว่าซั่น
เขียนมาในกระดาษว่าของแท้บน
ของแท้บนว่าซั่น อิหยังเนาะของแท้บนนี่ก็ว่า มีตัวเลขมานำ
ครับผม
588ว่าซั่น
ของแท้บนแล้วก็เขียน588มา
แล้วก็มี คำอีกบัดนี้มันสิมีอีกตัวหนังสือมีอีกมาครั้งสุดท้ายว่าซั่น ไม่มาอีกแล้วว่าซั่น
อืม
สบายใจที่ได้เอามาให้ว่าซั่น
เขียนในจดหมายน้อยบ่
เขียน ในนั่นน่ะ
ครับ
เป็นจดหมายน้อยมาส่ง
แล้วก็ไม่บัดนี้ว่า แล้วก็มีย้ำอีกว่าจะมาอีกวันหวยออกแล้วว่าซั่น
จะมาอีกวันหวยออกแล้ว
หมายความว่าจังไดบาดนี้พอดีเขาอวยไปเอาเดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนรถ
ครับ
เห็นทะเบียนรถ858นี่
ทะเบียนรถที่ขี่มาน่ะ
เพราะว่างวดก่อนบ่ได้เบิ่งทะเบียนรถมันบ่ล่ะข้าจะเบิ่งอันนั้นซ่องว่าเขาจะมาให้นะ
ครับผม อืม
นั่นน่ะเขาก็พอดีของเพิ่นเขาก็ออกจากวัดไปแล้วล่ะ
ครับ
เห็นทะเบียนรถอยู่ในวัดนี่พอก็กำลังสิออกจากวัดนะ
ครับ รถกระบะ4ประตูที่ขับมานี่รอบที่แล้วอาจารย์บ่ได้เบิ่งป้ายทะเบียนเนาะ
บ่ได้ผมบ่ได้สนใจ
รอบนี้ก็เลยเหลียวพอดี
พอดีหัน
หันไปเห็นพอดี
พอดีเงยหัวขึ้นเบิ่งสินะก็เลยเห็นรถทะเบียนรถ
ครับ เขากำลังขี่ออก858
58แต่ว่าเอามาให้585โอ้เอามาให้588
เอามาให้ที่เขียน
ที่เขียนในกระดาษ
ของแท้บน588แต่ว่าทะเบียนรถนี่เป็น858อืม
มันแปลกเลยของแท้บน
โอ้เป็นจังไดเนาะบาดนี้คือเป็นจังซี่เนาะมันเลขตัวใหม่เลยเดะครับบ่แม่นตัวเก่าเลยบาดนี้
ก็นั่นละก็จังว่าน่ะ จังว่ามันแปลกกันตัวแต่มาเขียนอย่างว่ามาครั้งสุดท้ายนี่นะ
เขียนย้ำมาใน
ในกระดาษ
กระดาษนะ รอบนี้นี่เปลี่ยนไปแบบ
บ่เคยดีเนาะ
แม่นครับบ่เคยแบบพลิกไปที่แบบเป็นตัวใหม่แบบนี้เลย อื
แต่ว่าตัวนั้นมันก็คือเก่าตัวล่างน่ะ
91บ่ครับ
แต่ว่าเขามาแตะบนไหม
ครับ เอ๊ะ
เพราะว่ามันก็สิแม่นตัวเขาว่าของแท้บนเนาะ
เกิดอะไรขึ้นเนาะ เอ๊ะแต่ว่างวดนี้เลขสัญจรนี่ครับอาจารย์
ก็นั่นน่ะก็ย้อนว่าสัญจรพ่อบอกมาให้นะ
ฮะ
พ่อบอกมาให้วัดเป็นเลขสัญจรนั่นน่ะ
พ่อบอกออกมาให้ว่าเป็นเลขสัญจร เพิ่นนั่นบ่เว้าเหรอ
ผู้พ่อน่ะบอกลูกแล้วก็บอกเพื่อนไปยังคือไม่รู้แท้พ่อฝากมาว่าเป็นเลขสัญจรจ้า
ครับ
นั่นสินะ
โอ้ยคือเว้าคักแท้
มันจรจริงบ่ล่ะ
จรลำปางใช่ไหมงวดนี้ครับลำปางครับ
จรจริงใช่ไปลำปางค่ะงวดนี้
มันก็ได้เปลี่ยนมาตัวนี้ในกระดาษก็มาเบิ่งตัวนี้ก็มันเปิดเบิ่งกระดาษมันก็เขียนคำนี้คำที่พระอาจารย์เว้านั่นล่ะ
ครับ
คำบอกนี่ก็เขียนไปโลด
ในกระดาษก็เขียนมาจังซี่เลยโอ
นอนได้จดหมายมาให้
้
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยว่าพ่อฝากมาให้
ครับ
มันเป็นหวยสัญจรจ้า
โอ้
เท่านั้นล่ะ
สร้างมารู้ก็รอแต่ผู้มากอะไรเนาะ
ครับ เนาะ
แต่ว่า ก็สิบ่มาอีกตัวเขาว่าเขาเขียนไว้แล้วเด้
จะว่าหมายถึง
เอาก็คือ
สามรอบอันนี้รอบที่สามนะอาจารย์
จังไข่เห็นบ่คันมาวุ่นวุ่นวุ่นปัจจุบันก็หยุดพุ่น
เอาไปกองไว้เดิน
บ่หยุดก่อนหยุดก่อนจะมาพูนเราไปไปมาอีก
ครับ
นั่นน่ะ
ตอนแรกให้มาสามตอนแรกให้มาก่อน163นิดหน่อยเอามา แล้วก็61เนาะ บ่ได้เขียนอีหยังนอกจากนั้นบัดนี้ต่อมาก็คือผู้หญิงที่เขามานี่ขับรถ4ประตูมาหลายคนแต่ว่าลงมาแค่คนเดียว
ลงมาผู้เก่าน่ะเด็กน้อยผู้คนเก่าน่ะ
และครับเอาซองแดงมาให้ ครับตัวเลขก็มี361 61แล้วก็เน้นล่าง91
มันเพิ่มมาเพิ่ม91อันที่สองน่ะ
ครับอันที่2มาเพิ่ม91บาทนี้รอบนี้มานี่พลิกตัวเลข3ตัวเลยเขียนบอกว่าของแท้บน588บาทนี้ทะเบียนรถกับ858อย่าบอกเด้อว่าเลขสิออก44
ตักแล้วโมโหจักกำเลย มันก็ได้ตามนี่ล่ะมันก็ได้
เอ้าผู้หญิง4ผู้หญิงกับ4เนาะรถกับ4ประตูเนาะ
อย่าไปตีหลาย แล้วแต่นั้นแล้วแต่เพิ่นสิซุมนั้นแล้วแต่เรื่องยากเพิ่นสิเอาแต่ว่าเพิ่นเขียนมาตามนี้ก็ได้ออกมาตามนี้ แต่ว่าล่างน่ะคิดว่าตัวเก่าเพราะว่าบ่มีเปลี่ยนแปลง
ครับ ล่างนี่น่าจะนิ่งแล้วเนาะ
เพราะว่าที่จริงต้องเขียนมาอีกบ่ล่างบัดนี้มันบ่เขียนมา
ครับ แต่ว่าก็เป็นไปได้อยู่ที่ครับอาจารย์ เพราะว่าพอเลขสัญจรปุ๊บบาดนี้กลายเป็นว่า ตัวเลขเปลี่ยนไปหมดเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเลยเนี่ย
เลข3ตัวเปลี่ยนไปเลยบ่เหลือตัวเก่าเลยเขาโครงเก่าบ่เหลือ
เพราะว่าตะกี้มันบ่เนี่ยตะกี้อ๋อคือจังไข่มากกับมาแต่ไข่มานั่นก็สลับกันยุ่งสั่นน่ะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ แต่ว่ามาแบบนี้ ปึ๊ดบ่ไปคนละหม่องเลย
แม่นไปคนละหม้อง
เพิ่นก็สิคักแล้วตัวเที่ยวแรกให้เณรน้อยเอามาเพิ่น ว่าบ่ใหญ่ลูกสาวเอามาให้ว่าเอามาผิดใบแม่นบ่
ครับ
บัดเที่ยวที่สามมาอีกน่ะ
ว่าเลขสัญจร
เออว่าสัญจรก็สิ
อื
ว่างใดซั่น
ม
แล้วจริงๆก็คือสัญจรจริงๆด้วยนะคะ
เออก็นั่น
ครับ
ประเด็นอยู่ที่ตรงนี้เนาะ
เพราะว่ามัน บ่แม่นภูมิบ่แม่นหยังอยู่นี่เว้าอยู่นี่บอกกันนะ
ครับ
คันแม่นภูมิอยู่นี่บอกเว้าเพิ่นบ่ฮู้จักว่าเลขสัญจร
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าปู่อยู่นี่บ่เคยไปหาเลขสัญจรดอกซั่นดอก
ครับ
อันนี้มัน แปลกกว่านี้ก็มีแต่ว่าซุมเอามาให้มันก็เป็นเด็กน้อยซุมเก่าซุมมันเอาไข่มาหั่นน่ะ
อ๋อ
แต่ซุมนั้นน่ะบ่มีซุมมันนั่นมีแต่ซุมเก่าบ่มีซุมอื่น
อืม บ่มีคนอื่นเลยแม่นบ่ครับ ที่ว่าผู้หญิงพวกผู้หญิงที่เพิ่นว่าจะมาเตรียมซอยงานอิหยังนั่นบ่ครับ
กับพวกนั้นน่ะพวกที่ได้เอาตะไคร้ถวายที่แรกเลยน่ะ
อืม ครับ
นั่นน่ะ
แต่ว่าแค่ก็แค่มาแต่เฉพาะผู้หญิงเนาะเพราะว่าผู้ชายบ่มารอบนี้
แต่ว่าผู้หญิงก็อยู่ในรถแต่ว่าบ่รู้จักว่าจะคนเขาบ่บอกแต่เขาก็ลงมาผู้เดียว
ครับ ครับ
นี่ มันก็ซ้ำนี่ตัว
อืม
เอาอันนี้มาให้นี่ก็มาลงมาผู้เดียวคือกัน
คือกันแต่ว่าเมื่อมาให้แล้วก็บ่ได้เบิ่งหยังดอกบ่ได้สนใจกับรถกับหยังกันนะ
อืม
วันนี้ก็ได้เอาอันก็ได้เงยขึ้นเบิ่งรถเบิ่งท้ายเลขท้ายรถก็หน้าว่าซั่นดอก
ครับ
มันก็เป็นตัวนั้นนะ
อืม
ซั่นนี่
เอ้า
ต้องเขียนสำทับมาพร้อม
มันซั่นน่ะแฮ
ครับ
งบ่อยากกันนั่นอยู่เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันก็บ่เคยเปลี่ยนนะกันอยู่นี่มันบ่เปลี่ยนปานนี้จังซี่นะ
ครับบ่เปลี่ยนแบบพลิกไปไกลแบบนี้เนาะ ตั้งแต่
แม่นสิเอิ้นมา10เที่ยมันก็เลขตัวเก่าคือเก่านะแต่ว่าสลับกันซื่อๆจังซี่นะ
ครับแต่ก็แปลกดีตั้งแต่แรกๆมาให้เลขตัวเดียวตัวเดียวพอเข้าพรรษามาเลขมาหลายตัวไข่มาเรื่อยๆเลขเป็นเลขหลายตัวแต่ว่าถึงแม้ว่าเลขหลายตัวเปลี่ยน เลขก็อยู่ใกล้ๆเก่าบ่ได้ไปจากเก่า คงยังถือว่าคงที่ครับ แต่ว่างวดนี้มานี่คือเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนชุดตัวเลขไปเลยจาก361ไปเป็น588
จะเริ่มละก็แล้วแต่เพิ่นสิ ญาติโยมเพิ่นสิพิจารณาเอาดอกอันนั้น
ครับเอาจั่งใดก็แม่นครับ
ตอนนี้คือเว้าเฮาเว้าความฝันให้ฟังหั่นนะ
ก็ ให้ฟังความฝันของพระอาจารย์นำเนาะแล้วก็จั่งใดก็ให้เอาไปวิเคราะห์กันเอาเอง เนาะเพราะว่าเฮาก็สิ เว้าหลายก็บ่ได้
บ่ได้แล้ว
ครับ
แต่ใจเฮาก็ยังบ่อยากกันนั่นเนาะ เพราะว่าเลขมันบ่เคยเปลี่ยนแต่ว่าแบบมางวดมันคือเป็นจังซี่จังซี่นะ
ครับ รอบนี้เลขออกวันพระ15ค่ำ วัน
แรมค่ะ
วันแรม15ค่ำบ่
ค่ะพระใหญ่
ตรงกับวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัส
พฤหัส
พฤหัส
วันแรม15ค่ำตรงกับวันพฤหัสที่1ธันวาคม2565 ครับ
นั่นแหละ
เอาจังใดก็ให้เพิ่นไปพิจารณาเอาจากความฝันของพระอาจารย์นำครับผม ผมก็สิบ่ เว้าไปหลายดอกเดี๋ยวมันสิหลายโตครับผม
ก็แม่นเขามาตาเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยัง สิไปตีหยังเขามาให้จังซี่แล้วว่าซั่นดอก
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
มักตัวใดก็เลือกเอาโลดเนาะ ก็เท่านั้นตัวแนนพารวยมีอะไรจะถามพระอาจารย์ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ชัดเจนแล้วค่ะ
เอาก็สั่งสิรบกวนพระอาจารย์ซะมีแล้วมันเด็กแล้วเด้
ค่ะ
ห้องที่3 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มนิด
สองทุ่มกว่า
เด้2 ทุ่ม 5 นาที
บ่ทันดึกปานใดคัน4 ทุ่มสิดึกก็3 ทุ่ม
ๆอ๋อ
ว่าหยังดอกอันมาฟ้าวมาฟ้าวไปคือจังคือหยังเพิ่นเว้ย
ครับ
นั่งคุยจากเบิ่นได้แหมคนมีโชคคือสิโพดแต่อยากไปแนมอยากได้คือฟ้าวว่องๆๆแท้
บอกกะสั้นกะเดี๋ยวกะสั้นกะสินั่งคุยกับพระอาจารย์จักข้าวหนึ่งเนาะ
บัดพอดีได้แล้วคือสิเมียๆๆๆโพด
บอกกะสิได้ปิดคลิปเด้ครับเอาไอ้ที่สิเว้าอยู่นี่ก็คือสิปิดคลิปดินี่
บ่โอเคๆๆ บ่ อันน่ะก็บอกเพิ่นว่าบอกกัน
หลังครับหลัง
แต่ว่าเดี๋ยวอัน มันก็เว้าจังซี่ก็เฮาก็จะ อยากว่าพี่แล้ว
อ๋อพระอาจารย์
ความคิดเนาะ
กับมักมาทาง588พี่ล่ะ
อืม
อยากเน้นมาทางนี้บ่ครับ
อืม ซุมนั้นบ่แล้วจะ สรุปเอาโลดเนี่ย แต่ว่าก็บ่อันนั้นดอกว่า
เอาเดี๋ยวจังไดก็เดี๋ยวพระอาจารย์บ่บอกเนาะครับเนาะว่าเพิ่นอยากเน้นมาที่588ครับผมก็บ่ขอบอกแล้วกันจังไดก็ให้
อืม
FC เพิ่นไปจับเอาแล้วกัน
อืม
เนาะบ่บอกครับว่าเน้น588
กันสิว่า แต่ว่ากันสิว่า อันนี้ อาจารย์ก็เอาความฝันมาเว้าสู่ฟังแล้วก็มาเขียนมาตามนี้
ครับ
กับอันเก่าก็คือกันแต่ว่าอันเก่าเราตามหลัก
ครับ
อาจารย์นี่จงไว้แต่91เท่านั้นนี่
สี่เหลือไว้แค่91
บัดนี้ก็จะมาเน้นตัวนี้
ครับผม
แต่ว่ากันนั้นผู้ใดอยากไปเอาตัวเก่านำก็บ่เป็นหยังจังซี่นะ
เอา โอเคครับ เดี๋ยวกับ เราไม่ต้องบอกนะว่าอาจารย์เน้น3ตัว588แล้วก็เน้นล่าง
ๆค่ะ
อ๋อไม่ให้บอกว่าเน้น
91ไม่ให้บอก
ค่ะไม่ให้บอกใครนะคะ
588
ไม่ให้บอกใคร
ให้ <laughs> FC เลือกเอา
ค่ะ
โอเคครับผมเอาอย่างไรก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
เอาสาธุสาธ
ครับครับขอบคุณคร
ค่
ุ
ับ
ะ